แม่เป็นไรหน้าเครียด
นอนไม่หลับ นอนไม่หลับมาหลายคืนแล้ว โอ้ พยายามจะหลับก็ไม่หลับ
หลับยาก ตื่นก็ง่าย แล้วก็ยังนอนหลับไม่สนิทอีก ก็ต้องใช้ตัวช่วยนะคะ จะมีแมกนีเซียมจากยูซาน่าตัวเนี้ย
ตัวนี้นะคะตัวแมกนีเซียม กลิ่นเลมอนขิงค่ะ ใครอยากรู้ว่ากลิ่นเลมอนขิงเป็นยังไงก็ต้องมาชิมดูนะคะ
เราก็จะใส่ตัว อันนี้แมกนีเซียม drink นะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาเนาะ ก็ ระหว่างพูดเนี่ย ดมเลยค่ะ กลิ่นหอมขิงมากเลย
ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับชงแล้วนะครับมันจะเป็นใสๆนะครับทุกคนมันน้ำมันจะเป็นใสๆนะครับนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับก็ค่อยๆจิบนะครับทุกคนนะครับ
กินง่ายกินง่าย อืม เหมือนกินน้ำมะนาวเลยค่ะ
มันดีต่อสุขภาพจริงๆค่ะ อย่าลืมนะคะ ตัวนี้ค่ะ ครูแตนใช้แล้วได้ผลจริงๆค่ะ
กินตัวนี้แล้วก็สวดมนต์แล้วก็นอนค่ะ แค่นั้นเอง
นะคะ ก็แล้วก็ตื่นอีกทีนึงคือตอนเช้าเลยนะคะ จะได้สดชื่นด้วย โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
รสชาติอร่อยมาก
ชงกินก่อนนอนแล้ววันนี้จะได้หลับสบาย